อยากกินหลายพี่น้องดูนะ
พูดนะ โอ
บ่ธรรมดา
้
นี่นะดินตับตับพี่น้องเอ้ยคุณนะ
อันนี้เขาเห็ดลาบพร้อม
ลาบ
โอ้พี่น้องเบิ้งเนื้อนะครับสดๆนะครับโอ้โหโอ้โหแดงจึ้งครึ่ง
ครับสวัสดีครับ พี่น้องนะครับมื้อนี้อีกแล้วครับมื้อนี้แต่ว่าเป็นมื้อดีมื้อนี้นะครับย้อนหลัง Happy Birthday บ่าวที่นะครับบ่าวที่ครูอึมนะครับมื้อนี้นะครับจ
จัดยัง
ัดโบลูครับไปเบิ้งเองครับจัดหยังไปเบิ้งเองครับ
เมื่อเอง ในช่องของบ่าวเพ็ชรนี่
สดเลยแมนครับคุณ อยากกินหลายเห็นว่าเพชรกินเลยเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บครับ เสือ
เรือ
ดินตับตัวครับคุณนะเนื้อนะ
ไปซื้อเองเนี่ยเมื่อเห็นบ่น่ะ
แมนครับ
ไปซื้ออยู่ไส
ซื้อเอง ซื้อน้ำสม
น้ำส้มเลยนะพี่น้องพูดนะ
น้ำสมเลยพี่น้องดูนะ
โอ
บ่ธรรมดา
้
ตัว มื้อนี้เมนูหยัง
คุณน่ะดินตับตับพี่น้องคุณน่ะ
เชฟเพิ่น เชฟเพิ่นเชฟเพิ่น
คุณน่ะ บอสพี่นี่นะดินตับตับพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
ดิบตับๆเนาะ
เสียดายแต่ตับบักไก่
อัน
ซื้อมาอยู่
นี้เขาหั่นแล้วเนาะ
หั่นแล้วตับหั่นแล้วใส่นี่แล้ว
อันส่วนที่อันนี้เขาเห็ดลาบพร้อมครับมันลาบแล้วก็
ลาบ เฮ็ดลาบ
หมักเลือดนะครับลาบ
อันนี้ซอยจุเนาะ
ซอยจุซอยจุซอยจุ
โอ้ ยพี่น้องนะครับ
ซอยเลยบ่ครับเนี่ย
ขอโทษ ซอยเลยซอยเลยซอยเสือก่อนเสือเนี่ยไว้จุเนาะครับเนาะ
คณะเลี้ยงอีหลานบ่าวเพ็ชร คะอสะพานคณะเลี้ยงอีหลานจัดให้
โอ้คือปล่อยได้มือเนี่ย
เลี้ยงอีหลานจัดให้
จัดให้บ่าวที่สั่งที่สั่งที่
บ่าวที่สร้างที่ เพิ่น เป็น Happy Birthday
ตั้งแต่วันศุกร์พุ่นละ
ย้อนหลัง อันนี้ยังเนี่ย
โอ้ผักละครับ
พัก
พี่น้อง
<laughs> มีอย่างนะ
เก็บมาที่บ้านบ่าวเพ็ชรนะ เก็บมาที่บ้านบ่าวเพ็ชรเก็บมาให้นะเพราะธรรมดานี่บางนี้บักแตง
หมักแตง
กูพ่อยปลูกไว้
ครับ
อันนี้ยังขึ้นเนี่ยเบ้าก่อน
ยอดบักตูมครับ
ยอดผักตูมนี่แหละโคตรแซ่บเลยนี่นะ อันนี้ครับ อันนี้เลยบ่ธรรมดายังเนี่ย มะละขี้นกบ่บ่แม่น
ดีปีครับ
ดีปี
ดีปี
ดีปีเอาห้องนี่
เผ็ดบ่ รสชาติเป็นยังไงเนี่ยอันนี้
ดีปี
กินกับลาบ มันคล้ายๆพริกไทยนะครับ
บ่าวเกิมอันนี้ยังเลยเนี่ย
อันนี้น้ำแข็ง
เอาไว้ใส่อย่างนี้น้ำแข็ง
บ่ได้เอา ไว้มันเย็นซื่อๆ
บ่มี
ให้ผักมัน
บ่ได้ครับ
แอลกอฮอล์เนาะพี่น้อง
กรอบเนาะ
อันนี้ก็ปกติหอม
ครับ
นะครับ
ทุกอย่างสัมปิอยู่ในนี้
หอมปีสัมปีนะ อันนี้พี่น้องเอ้ยยวนตลาดน้ำสม10 บาทได้บักหลายห้องยังเนี่ยเอาดอก
โหระพา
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 ไปกินกับลาบ
อ๋อหลังเลิกงานคือเก่าเนาะพี่น้อง
มะเขือ ก็มี
หลังเลิกงานคือเก่าเนาะ
คือเก่าครับหลังเลิกงาน
หลังเลิกงานนะครับหลังจากที่ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับทีมงานบอยแบนด์ก็
ครับมองนี้มันเนี่ย
โอ้
มา
นี่เอาเพชร นี่มองนี่กินนี่พอยครับเนื้องัวน้อย
พลอยไหมมือเนี่ย
รู้สึกเนื้อน้อยเนาะ ผมไปเบิ่งละเนื้อน้อยมื้อนี้นะ
เจ้าเพียเด้เพียเฮาเด้อยู่ไสคือบ่มาใส่เด้
บาเขียวครับบาเขียวอยู่
โอ้บ่าวเขียวกำลังต้มเพียนะครับอ่ะเบิ่งบ่าวเขียวต้มเพียเบิ่ง
เบิ่งสุดเบิ่งสุดเลยสุดเลย หลังเลิกงานหลังเลิกงานอีหลี
โอ้ หลังเลิกงานสิไปแล่นบ่ครับเนี่ย
โอ้จะไปเล่นออกกำลังกายครับ
เกือบหนังบ่
ใส่เกิบหนังไปแล่น ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้เฮากำลังอุ่นเพียนะจากนั้นเฮาสิเฮ็ด แจ่วเพียนะครับ
ครับแจ่วเพียขมๆนะครับโอ้แซ่บคักไปนะครับ
ครับผม โอ้พี่น้องเบิ่งเนื้อนะครับสดๆนะครับโอ้โหโอ้โหแดงจึ้งครึ่ง นะครับ อันนี้เนื้อเสือครับพี่น้องจัดไว้นะครับ
เป็นขายร้านแรกนะ
เพิ่นบ่ให้กินก่อนเนาะ
บ้านข่อยอยู่ขวามือตัวเอ้ยข่อยเบิ่งซุมื้อ สาวผมบ๊อบหนังของข่อย ขาวๆนิดหน่อย
ดาก
แต่วันนี้บ่ขายนะวันนี้บ่ขาย
เขามื้อนี้บ่ขาย
กับไอ้เมียบ่ลูกศิษย์เฮาก็คักเด้อีนั่นน่ะ ผู้หญิงอ่ะอยู่ผู้นึงอ่ะ
พี่น้องครับ
คือท่านอยู่ดอกบางอย่าง บางอย่างมันได้สาวบ้าน
เป็นยำใส่อีกกล่องอีก
ซื้อบางอย่างก็จำซื้อไม่ได้ ลูกเมียยังงามแต่
เดี๋ยว หันมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวบ่าวกึมสิเฮ็ดแจ่วเพียแซ่บๆให้พี่น้องได้ ชิมเนาะเชฟประจำช่องบ่าวเพ็ชรเด้อเนี่ย เมื่อวานนี่เป็นไดก็ ใส่เบ็ดนะ
หมู่บ้านโอ้หมานคัก
หมาบ่
หมานคักบ่ถือจักหลัง
บ่ได้เอาลงเนาะบ่ได้เอาลง
เดี๋ยวรอบใหม่ครับ
สิไปแก้แค้นอยู่
ว่าล่องเงียไม่ซื้อมัน บ่ผ่าน
บ่ผ่านบ่ผ่าน อันนี้นี่เฮา โอ้โหอันนี้ไหม
คักหลาย
แดงจัง
สุดหลายเนาะ
อันนี้เป็นนั่งหาวเลยบ่เนี่ย
นั่งถ่าวเลยเพิ่นยังบ่มาเนาะนั่งถ่าวเลย แม่น
กำลังข่าวมาจากเกียง
เอามาเกียง
บ่าวเพ็ชรร้านบ่าวเพ็ชรไปซื้อประจำเนาะพี่น้อง ร้านนั้นนะครับร้านอยู่น้ำโสมเด้อเดี๋ยวสิไปเก็บเอาค่า โฆษณาให้ด้วย
โฆษณาให้
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมื้อหน้า
ตรงไปเก็บเอา
เดี๋ยวมื้อหน้าที่พาบ่าวโต้งไป
เจร้อยเนาะอันเจร้อย
แบน ดิวไว้แล้ว
อยู่ไว้ละกินฟรีได้ป่ะเนี่ย เขียงเนื้อ
เขียงเนื้อ
เอาหัวเก่าอีกคือเอาแล้ว
อันนี้แก้วเพียด้วยเนี่ย
โอ้ย
อ๋อบาเติ้ง บาโต้งเหรอ บาโต้งก่อนหมดเลยนะครับตุ้ยละ
ตั้งหลายไหม
ด้วยแล้วบ่ไหวละ
เอาเสือไม่ให้กินเสือเอาเสือไหม
เอาแม่นแม่นคำใหญ่ก่อนเดี๋ยว
ใส่กันใส่กัน
ใส่กัน
ใส่ซ้อนเอาใส่ซ้อน
ฮะ
ซ่อนซ่อน
ซ่อนบ่
เออละ
โอ้แม่นเนาะ
ไอ้ซ่อนมันค่อยคำไง
ไอ้ซ่อนนะ
พริกพริกพริก
พริกพริกใส่พ่อ
แม่นพริกใส่กระเทียมใส่
บอบักพริกสดไปใส่
กระพริกสดต้นน่ะ
ตัวแดงๆเลยเนาะ
ความอยากดังนี้คนเฮ็ดตัวทีบเลยเนาะ
อ๋อครับ น้ำลายแตกพี่น้องเลย
บอกได้ไหม
ยอมมาด้านใน
พริกไทยพริกไทยเนี่ยบักนี่ก็
หยาบอยู่
เอานี่เอา นี่บางเนี้ยเขาเนี่ย
แถวพอดีคือบ่าวเพ็ชรกินง่ายกันเด้อ
ลองมึงดู
บอกแล้วบอกแล้ว
เอา
เอาบ่าวเพ็ชรตัวนี้บ่าวเพ็ชรตัว
บดเอาตู้มาให้แล้วเตรียมตู้ออก
บริหาร ใครมันหา
เบากึมด้วย
เอาบ่าวกึมบ่าวกึม
แซ่บแซ่บสุดเนื้อ
เอาบ่าวกึมจะเปล่าเดี๋ยวกล้าแซ่บ
หยาบพ่อเลย
อ้วน นี่นะ
บอกแล้วบอกแล้วกินแต่บ่าวเพ็ชรคนเดียวบอกแล้ว
ออกเลย
เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นบ่เคยกินจุเสือ
แม่เอา
โอ้ย
นี่เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาไป
พี่น้องเอ้ย
เอาโต๊ะไปโต๊ะ
เสือ
เอาเสือเสือเสือ
เสือพี่น้อง
โอ้แขวคนดีอยู่
มีให้ตัว
โอ้ยไอพริกสวนน้ำพริกสวนน้ำนี่พริกสวนน่ะเก็บมาเนี่ย ปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง
ไม่มีนะ ย้อนหลังเงี้ยเป็นเบิร์ดเดย์
บางนี้บางนี้บางนี้แซ่บครับเนี่ย
เดี๋ยวให้สร้างที่มาเบิดเจ้าของมันเกิดนะ
เอามามาจะคลิปแล้ว
โอ้
โอ้ยคำบักไงอะพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ย
แซ่บกว่าเสือ
โอ้โห เอาบ่าวท็อปบ่าวท็อป
ครับครับตับนะครับเนาะตับครับสด
ครับ
ไง
แขวบ่มีแล้วบ่าวท็อปนี่
โอ้ย
แขวเบิดแต่น้อยเนาะ
แขวบ่ดีเขาเท่าบาวโต้งเนี่ย
หยำบ่ขาครับ
โอ้โหใส่กระเทียมหอมเนาะกระเทียมโทนด้วยพี่น้องด้วยนะบ่าวท็อป
พี่น้องมา
กินไปเลย
พูดอ่ะ
แซ่บเพื่อนพี่น้อง โอ้แซ่บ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 
แซ่บแซ่บ เอาเจ้าของมันเกิดเด้อสั่งที่เด้อสั่งที่มา
นี่มา
สั่งที่
สั่งที่มา
สั่งที่นี่กินเสือบ่ได้เด้อ ตับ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 ที่
ตับนั่งที่
เอานี่ล่ะ
เนี่ยครับตับเยี่ยมเลย
ปนกันเบิด
สั่งที่นี่
ปนกันเบิด
พี่น้องสั่งที่นี่ครบรอบ50บ่รอบ
51 ปีครับ
51 ปี
ครบรอบในรอบ51 ปี
แต่ว่ายังหนุ่มๆอยู่เนาะพี่น้อง
ครับ เป็นมากูงอายุนะครับพี่น้อง โอ้ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับเด้อที่เห็นความสำคัญนะครับ โอ้ใส่แล้วครับหัวหน้าครับ
เช็คจัดครับ
เอาวันเกิดครับกินเนี่ยครับ แซ่บครับพี่น้องขอบคุณอะไรครับแซ่บคุณเทีย
เอาเชฟโดเชฟเชฟโดเชฟโด
เชฟคำใหญ่ดิจะบอกว่าเชฟเดี๋ยวลองคำใหญ่จังบ่าวเพ็ชรดิได้บ่
คำใหญ่ดู
บอกว่าเอาด้วยจักหน่อยด้วยได้บ่เอาด้วยเอาเดี๋ยวว่าทงเซ็ตให้
บ่ได้บ่
เสียของ
เสียของแซ่บแม่บ่าวเพ็ชร ยำแบบก๊อบๆนะ แกงใส่นะ
คืออยู่ แซ่บกว่าเสือ
เอาเล็กๆมาเล็กมา
มาเบาเล็ก
เนี่ย
มาบ่าวทัดมาบ่าวทัดมาเร็ว
มา
กินบ่าวทัดเร็ว
นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บ่าวทัดเร็วมาบ่าวทัดก่อน
เอาเผ็ดจิ้มก่อน
มาแม่
กดแซ่
มาเข้าห้องมาบ่าวทัดมา อันนี้บ่าวทัดนะครับ น้องใหม่
น้องมา
น้องใหม่ไฟแรงบ่าวทัดมา
นี่บ่าวทัด
จัดรถเจ้าหยังเยี่ยวแต่นี่อยู่ในนี่
เลือกเอา
เลือกเอา
บ่ได้กินแล้ว
แบบนี้ยังไงครับ
โอ้บ่าวทัดเลือกกันนั่นเว้ยเพิ่นมักเว้ยแนวนี้มีเสียบ30 กีบบ่ละห้องๆ
มักอ่อน
มักอ่อนๆเม็ดนึงเม็ด
ๆ ขี้ริ้ว
นิดนึงเอา
เด็กปั้นเด็กปั้น
เด็กปั้นบ้าวโต้งเนาะ
เป็นไงบ่าวทัดแซ่บบ่แซ่บกับเพิ่นสองเทื่อบ่
โอ้แซ่บหลายครับแซ่บกว่าเสือบ้างครับ
แซ่บหลายครับนี่คักหลาย
พี่น้อง
มาบ่เดี๋ยว
บ่าวเพ็ชรนี่เนื้อเสือเด้อพี่น้อง
เอามามาสิจับกล้องให้
บ่
เฮ็ดเองบ่
เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรฟังเสียงหลังไมค์เอาเด้อพี่น้อง
พุ่นน่ะ
ดังแห้ง
มะเขือ
ดังแห้งครับเสียงยำครับ
แบบนี้มันต้องห่อแบบนี้ใช้พริก
การกินแหนมเมืองเนาะ
ห่อใช่ระเบิดระเบิดเวลา
ปันโต๊ะจีนเนาะพี่น้องเนาะเขากินแบบบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้อง
บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์
โอเค
งาน
โอ้ยเนาะ
ท่านได้เริ่มกินแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้ <laughs> เสียงเริ่มหายแล้วนะ
ถอดสมอครับถอดสมอ
แปลว่าหยัง
เขาทาครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยก็สิบ่เล่นให้กันเนาะ
เลยบ่กินบ่
บาเทคเลยเนาะเงียบกิ๊บเนาะบ่ถามกันตอนนะเว้ย
รับมุกบ่ทันเนาะเอาไหมเอาไหม
จะครับด้วยตับด้วยไหมน่ะตับไปน่ะบ่มีเสือเสือ
สดครับ
อันนี้ไหมเขาท่านี่
กินจับเลย
30 กีบบ่ของยังเขาเยอะมาใช่เข้ามา
เนี่ย
ฮะ
เอาน้องเอ้ย
คนไหมแล้วทาให้นี่
มาถ่าไปแล้ว
คนหลับ
เบอร์เราเจ้ามันบ่
กินได้เหรอ
โอ้วัดพี่น้องโอ้วัด
แซ่บแซ่บกว่าดูจ้ะ
เนื้อนี่มันเป็นอะไรยังที่กินแล้วแซ่บนะใส่ข้าวเหนียวอีกพี่น้องใส่ข้าวเหนียวตุ้ยคำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนลาบคนน่ะคนสไตล์คนลาบออกมาคนนอกไปไหม
เนี่ยครับพี่น้องเบิ่งคำใหญ่ขนาดเด้อพี่น้อง
นะ
เอาเลยครับ
คนเด้เบิ่งทาคนเบิ่งเขากินเบิดเลย
เอากลับเหรอ
อนามัยเด้สะอาดเด้ใส่ถุงนี่
ใส่ถุงพันเอานี่ใส่บีขวดต่อคันบ่นั่นน่ะ
ผมนิดนึง
ขมนิดนึงขมๆแซ่บๆเนี่ย แห้งเขาเขาได้แห้งมากขมเด้อ เอาบ่มีผู้ใดนำบ่ครับพี่น้องนี่เนื้อเสือนะครับ
กินตัวกินตัวเพิ่นมักกินตัว
ตั้งหม้อด้วยไปถ่ายแล้วนะ
ตั้งหม้อล้วนละ
ต้องย่างอย่างเดียว
ล้วนแล้วตั้งหม้อแล้วบ่เล็ก
ล้วนแป๊บนึงเอาขึ้นรถ
ล้วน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 สูตรอันบ่าวเพ็ชรเนี่ย
ใส่แต่เกลือครับ
ใส่แต่เกลือกับผงชูรส
บ่าวเพ็ชรต่อไปสิเฮ็ดดีงัวแข่งกับจอยจอยนั่นนี่
บ่าวเพ็ชร
เดี๋ยวบ่าวเพ็ชร ดังจักน้อยบ่าวเพ็ชรสิเฮ็ดเด้อครับพี่น้องดีแซ่บดีนัวดีเผ็ดนะครับ
บ่เรียนกันหลายดอกผมรถ
ดีขมตาเพชรเนี่ยบ่
ดีแซ่บดีนัวดีวัวดีเผ็ดนะพี่น้อง
ครับเลยเนาะ ก็
บ่แซ่บก็แซ่บเนาะเพราะว่ากินหลายคนเด้กินหลายกินข้าวหลายคนเนี่ยมันกินนวลพี่น้อง พูดเป็นแบบพ่อ
มันอยากกันกิน บ่ยากดอกเขาจะมากินด้วยกัน
เล็กเลยเล็กมันจัดการดอกเล็กเอา
เล็กไม่หากินเอา
ไปเนี่ย
เยอะ
มีกึบจังหน่อยเด้
บ่ต้องโดนนะ
ได้สูตรล้วนน่ะ
2 1 2 2 4 3 6
ผักกระจัดให้แต่มันเต็มมันงาม แซ่บพร้อมมักกินผักเนี่ย
เอากินผักเอียงเมื่อกี้คือหอมกับผักขะแยงครับ
ผักปากขะแยงบ่
เนี่ยบ่เนาะ บ่ผมกินแล้ว
พี่เกีย
เอามา
บ่าวเกียว
อ่า
โอ้โห
ธรรมดาแคลมันจะลิ้น
มุกนี่เนาะ
นี่
ผู้เฒ่าไปนี่นะครับเฒ่าไปแล้วนะบ่มีแขวติ มีแต่หยัง
บ่เอาถุงพริกมาเอาถุงพริกมาแม่ พริกกลับเบิดแล้วเนี่ยกูเห็นพริกเลยนั่นล่ะกูบ่
ไหนมันกลับไปแล้ว
นี่เอาละเอาละเอามาเลยเอาละ เห็นแล้ว พริกบ้านพร้อมเลยเนี่ยคุณน่ะ
ตั้งกันที่บ้าน
เก็บมา เลย
มาเลย
โอ้โหอันนี้ล้วนล้วนครับ
อย่าล้วนอย่าล้วน
โอ้คักหลาย
อันนี้ล้วนสูตรบ่าวเพ็ชรด้วยเลย
เบิ่งคลิปบ่าวเพ็ชรมาแล้ว
บ่เบิ่งคลิปบ่าวเพ็ชรมาแล้วมาเฮ็ดมาบ่โต้งสิจัดก่อน
เหรอ
มาเลือกก่อนนี่สักหน่อย
นิ่มๆเลยครับ
อ่อนๆนิ่มๆเลยนะ
เอาพ่อ เอาพ่อไอ้สะดุ้งสะดุ้ง
แม่นนี่ครับผมเอาผมบ่แม่นนี่เนาะ
แบบสะดุ้งคือบ่ต้องสุกนะครับมีเดียม เอ๊บ
กินมา
อย่าคายเด้อ
ใครเนี่ยใครเนี่ย
คายเด้ออย่างบ่ขาดอ่ะ อย่าหลุดเด้อขาคอเด้อ ยากไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยเลย
เป็นไง
แซ่บ สุดยอด
แซ่บหลาย
สิแซ่บกว่ากินดิบมันเนี่ย กินสุกนะพี่น้อง
นัวเนาะ
จังโก้เก่านี่เหรอมันบ่
จังโก้กันนี่ละเดี๋ยวให้จังโก้คลิปต่อไปว่าให้จังโก้
แม่นแม่นแม่น
จังได๋ยังพากันยำขาด
จังโก้เสือ
โก้เสือ
นำไปแล้วก็ลึก
ดึกกินรส
บ่
ยำลึก
นั่น
พูดเยอะทำไม
เดี๋ยวมาไหมดูทำไมดู
บางคนต้องซอยบางคันที่อยากกินได้ล่ะ
เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อครับย่านบ่ทันบ่าวโต้งนะบ่าวโต้งนี่โอ้โหกินหมดทุกอย่างเนาะนะครับเอาเดี๋ยวกินอิ่มแล้วเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิมาสรุปนะครับ
จานแม่นี่ดิ
เอาครับพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เหลือแต่ไล่ถ้วยครับเบิดเหลือแต่ผัก
เมื่อ
อันอื่นเบิด
บ่ยังเลยไม่ก่อน
สุดยอด
เบิด
เนาะ
สุดยอดครับ
คุณอ่ะพากันจิ้มแขวนั่งคนนะครับพี่น้อง
สร้างบ่เหลือก็เสือบ่ยัง
ฝาก
สิได้กลับบ้านตัวเนาะ
จะได้กลับบ้านครับ
เอา
ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวเพ็ชร คะอสะพานนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ